สวัสดีครับ ช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ครับ
นอนไสมื้อนี้ มื้อคืนนอนไส ไก่งาน
อ่ากล่อง
คือบอกกันอยู่ในกรุงเทพเขาก็มา
กล่องคืองาม
วิดีโอ
โอ้ยเบิ่งแน่
อันนี้คนละคนละสีบ่
เออ
หลาย
ได้
หลายอย่างคนละ
ถ้าเจ้ากล้องคืองามเลย ภาพเป็นบรรยากาศครับหลังเวทีไปเบิ่งหน้าเวทีนะครับเด้อ ไปเบิ่งหน้าเวทีสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ วาวรอปะ
ไปทำหน้าที่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับย่างแล้วบัด
ยังยัง
เพิ่งตื่นแล้วตื่นแล้วก็ย่างมัน โอ้ยเจอแต่พระเอกเว้ย ยันได้เสียลิขสิทธิ์อยู่นี่ เราจะพาไปชมข้างหน้าครับ บรรยากาศข้างหน้าด้วยครับเด้อ ไฟไฟแสงสีเสียงพร้อมแล้วครับ บรรยากาศข้างหน้าเด้อ จ้ะ โอ้บรรยากาศข้างหน้าแล้วแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ เตรียมพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว ไฟแสงสีเสียง ครบครับ ผู้จัด วันนี้เราเล่นที่ แอล จี ปลวกแดง มาเจอนะครับเด้อ อย่าดูด้วยนะครับเด้อเลย มาแล้วผู้จัดมาแล้ว จัดมาแล้วครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ข้างนอกหรือหน้างานครับ เดินเข้ามา เดินเข้ามาปุ๊บครับ ข้างใน ข้างในครับ ข้างใน แอล จี ครับ ข้างใน แอล จี ครับ นี่นะเดินมาครับ ที่จอดรถก็มีด้วยครับเด้อ เตรียมพร้อมแล้วครับ มาแล้ว โอ้พระเอกไม่กินอย่างนอกกินกุ้งบ่ นี่กินกุ้ง เลยพาชมบรรยากาศข้างนอกครับ ว่า จะได้เห็นครับ ที่จอดรถก็มีนะครับโอ้เขาได้บ่ได้เนี่ย มาแล้วบ่ครับ สาว โรงงานมาแล้วก็มาเว้นน้อยเนาะ
เอฟ ซี อันนี้เหมือนเห็นในช่องอะไรสักอย่าง
ฮะ
เห็นช่องสาวน้อย
ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ
หนูกดติดตามไปแล้ว
ธนดลครับขับรถบัสลำเพลิน Official
กดติดตามไปแล้ว
ของครับ ไปดูได้ครับไปดูได้ ครับผม ของข้าวที่กดติดตามให้เด้อ ครับผม จะพาชมบรรยากาศโอ้นี่มีทางเข้าหมองจอดรถครับ พระเจ้ามีหมองจอดรถเด้อครับเด้อ เข้ามาครับเดิน นี่ครับเดินนี้นะครับเดินครับ นี่หมองจอดรถครับ ทางเข้านะครับ ทางเข้า ทางเข้าสาวน้อยนะครับ ตัวนี้โรงงาน แอล จี ครับ โรงงาน แอล จี นี่ก็ทางเข้าครับ มานี่ก็มีหม้องจอดรถครับ สองฝั่งนะ เขา ช่องนั้นกับช่องนี้ครับ บรรยากาศ ตอนนี้เย็นๆครับ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ บรรยากาศ ย่างเข้ามาครับ ที่กว้างขวางครับ งาน ที่กว้างครับ มีทางย่างหลายๆครับ ย่างหลายๆ ย่างหลายๆ บรรยากาศ มี มีไส้กรอกขายนำครับ ป๊าด ไส้กรอกขายอันจักบาทนี่
ค่ะ
ไส้กรอกเขาขายอันจักบาท
ลูกละสองบาทจ้ะ
สองบาทบ่
จ้ะ
โอ้ เออ คนขายก็งามเด้อครับ มาซื้อได้ ก่อนเข้างานครับ โอ้ ฝากเลย โอ้ เบิ่งนี่ครับ อืม น่ากินครับ น่ากิน คนขายหน้าตาดีเด้ครับนี่ ซื้อได้เด้อครับเด้อ ทางนี้กำลังมันเลยครับ จั่งใดน้อ คิดหยังอยู่นะครับ แม่ค้าก็ขายครับ อืม ร้านนี้ก็มีปลาหมึก มาโปรโมตร้านช่วยบ่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ชมคลิปหน้าเด้อครับเด้อ